โอเคคุณ Lecture 4 transcription ยังวนๆอยู่กับ DNA แต่ตอนนี้เราจะเริ่มแสดงออกยีนกันละ ทุกเซลล์มีจีโนมเนี่ยเหมือนกันหมดเลย อย่างที่ผมบอกไป แต่ว่ายีนที่แสดงออกในแต่ละเซลล์เนี่ยมันจะต่างกัน เช่น ยีนอินซูลินก็ไม่แสดงออกในเซลล์ประสาท แต่มันจะมียีนบางประเภทที่เราเรียกว่า housekeeping gene คือเป็นยีนที่เป็นพื้นฐานการทำงานของเซลล์เลย เป็นยีนที่จะแสดงออกในทุกเซลล์ที่มีชีวิต ดูแค่นิยามแค่นี้พอ ต่อมาเข้ามาเรื่อง RNA RNA ไม่ได้มีแค่ 3 ประเภทที่เราเรียนตอนม.ปลาย ไม่ได้มีแค่ mRNA rRNA tRNA แต่มันมีอีกเยอะเลย มันแบ่งตามนี้คุณ RNA จะแบ่งเป็น coding กับ non coding ไอ้ส่วน coding ก็คือมันจะถูกแปลเป็นโปรตีน มีอยู่ตัวเดียวคือ mRNA ซึ่งเราจะศึกษาอย่างหนักหน่วงในบทเรียนนี้ มี non coding ก็คือมีส่วนที่เป็น housekeeping non coding RNA ก็คือ rRNA กับ tRNA ที่ต้องมีทุกยีนขอโทษ มีทุกเซลล์ มี regulatory non coding RNA ก็ทำหน้าที่นู่นนี่นั่น เป็น RNA ที่ฟังก์ชันในตัวของมันเอง ก็จะมี long non coding small non coding ก็จะมีตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นตัวนั้น ที่พอจะอยากให้พวกคุณรู้จักไว้ก็จะมีแค่ siRNA miRNA เนี่ยที่ไปทำหน้าที่ยับยั้งการ translation มี piRNA ที่ควบคุม transposon แล้วก็มี snRNA ที่อยู่ใน spliceosome ไว้ตัดอินทรอนออกอะต่อมาไอ RNA ที่ผมว่ามาทั้งหมดเนี่ย โครงสร้างโดยพื้นฐานมันอะเป็นโพลีนิวคลีโอไทด์เหมือนกันหมดเลย คืออย่างที่คุณนึกภาพออก ก็เป็นไรโบนิวคลีโอไทด์ต่อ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 กันเป็นสายยาว แต่ว่าด้วยความที่ลำดับเบสมันต่าง และปริมาณเบสก็ต่างทำให้มันบิดเป็นรูปร่างที่ต่างกัน แล้วไปทำหน้าที่ฟังก์ชันที่ต่างกัน คล้ายๆโปรตีนนั่นแหละ มา เราจะเริ่มนำพวกคุณเข้าสู่ transcription กันละ transcription ก็คือการแปล DNA เป็น RNA ไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็น mRNA แต่ว่าแค่เราศึกษา mRNA มากสุด เป็น RNA อะไรก็ได้ มันจะมีอีกคำหนึ่งคือคำว่า reverse transcription reverse transcription คือสลับกันไม่ใช่จาก DNA เป็น RNA แต่เป็นจาก RNA เป็น DNA เราจะพบกระบวนการอะไรประมาณนี้ใน retrovirus เช่น HIV ไอ้ HIV เนี่ย มันจะพกเอนไซม์ reverse transcriptase มาด้วย คือตัวสารพันธุกรรมมันเป็น RNA แต่ว่ามันสามารถ reverse transcribe RNA นั้นให้เป็น DNA แล้วเอา DNA ไปแทรกในจีโนมของ host ได้ นี่คือความเฟี้ยวของ retrovirus retrotransposon ก็ทำได้เหมือนกัน แต่ไม่ลงรายละเอียดเนาะเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน mRNA วัคซีนก็เป็นผลพวงที่ได้มาจากการประยุกต์ความรู้เรื่อง transcription translation ก็มี 2 ยี่ห้อที่เราฉีดกัน ที่เรารู้จักกัน Pfizer Moderna ขั้นตอน3ขั้นตอนหลักๆ ของ transcription ก็คือ 1. เริ่มต้น initiation 2. ต่อสายยาวออกไป elongation แล้วก็ 3 จบ termination ผมจะอธิบายคร่าวๆก่อนก็คือ 1. Initiation เกิดอะไรขึ้น RNA polymerase ก็มาจับที่โปรโมเตอร์ โปรโมเตอร์ก็คือจะเป็นตำแหน่งที่ RNA polymerase มาจับเนาะ elongation ก็คือจะสร้างสาย RNA ให้ยาว ตอน termination ก็คือ RNA polymerase มันก็จะไปเจอไอ้ termination site แล้วก็หลุดออก อันนี้คือยีน นี่คือโครงสร้างของ DNA ว่าการที่ยีนยีนหนึ่งจะถูก transcribe เนี่ยต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง ก็จะมีโปรโมเตอร์เนาะตรงนี้ให้ RNA polymerase มาจับ ซึ่งมันก็จะมีลำดับเบสที่เป็นลำดับเฉพาะ และมันค่อนข้างจะเจาะจงกับตัว polymerase ด้วย มีข้างหน้าเป็น regulatory sequence ก็คือเป็นตัวที่จะมาให้โปรตีนมาจับ แล้วก็ควบคุมการแสดงออกว่าจะให้มากขึ้นหรือน้อยลง อาจจะอยู่ใกล้ๆแค่นี้ หรืออยู่ห่างไกลเป็นแสนเบสเลยก็ได้ แล้วก็มีลำดับตรงนี้เป็น terminator ที่เป็นสัญญาณบอกให้หยุดการ transcribe สำหรับเรื่องของสาย DNA นะ อาจจะสับสนเรื่องคำศัพท์นิดนึง ผมก็เลยสรุปมาให้ตามนี้ สมมุติผมมีสาย DNA 2ก็เป็นสายคู่อยู่แล้ว สีขาว และไอโปรโมเตอร์ตัวยีนอะไรเนี่ย มันอยู่ที่ DNA สายนี้ มันก็เลยสร้างสีส้มนี้ mRNA ที่เข้าคู่กับสายนี้มา เราจะเรียกสายที่เกิดการ transcribe เนี่ยว่าเป็น template strand มีอีกชื่อคือ non-coding strand อีกชื่อคือ antisense ส่วนในสายที่ไม่ได้ถูก transcribe ก็จะมีชื่อ non-template coding แล้วก็ sense โปรดทราบว่าสายนี้กับ mRNA ลำดับก็จะเหมือนกัน ที่เรียกสายนี้เป็น template ก็เพราะว่า polymerase มันใช้สายนี้เป็นต้นฉบับ แล้วก็ลอกตามสายนี้มา แต่ที่เรียกว่าสายนี้เรียกว่า coding เนี่ย ก็เพราะว่าลำดับที่ใช้โค้ดเป็นกรดอะมิโนเนี่ย มันเหมือนกับสายนี้ ประมาณนี้คุณ เรามาเริ่มลงรายละเอียดของ transcription กันดีกว่า เอาโปรคาริโอตก่อน ผมจะเน้นอธิบายโปรคาริโอตเป็นหลักก่อน ก็พูดไปเรื่อยๆ จากนั้นยูคาริโอตยังไงเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกที เพราะว่าตัว core หลักๆมันไม่ค่อยต่างกัน มันต่างกันแค่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ซึ่งผมก็จะอธิบายแค่ตรงนั้น ส่วนขั้นตอนอะไรอย่างละเอียด ผมเชื่อว่าพวกคุณรู้อยู่แล้ว แล้วผมก็ไม่ใช่พวกคุณไปหาดูใน YouTube ส่วนอันเนี้ยเป็นคลิปที่จะอธิบายแบบเจาะลึกเนื้อหาของโปรคาริโอตโดยเฉพาะ ผมก็แปะไว้ให้เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะอัปโหลดสรุปนี้ให้ แล้วมันก็จะอยู่ในนั้นเนาะ เริ่ม initiation Initiation ก็คือไอตัว RNA polymerase มันก็จะจดจำลำดับของโปรโมเตอร์เนาะแต่ว่า มันไม่ได้อยู่แบบนั้นเฉยๆ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า sigma factor sigma factor เนี่ย มันจะไปจับกับ RNA polymerase มันต้องไปจับก่อน RNA polymerase มันถึงจะเริ่มที่จะจดจำลำดับโปรโมเตอร์ได้ sigma factor เนี่ยมีหลายชนิด ซึ่งแต่ละชนิดมันก็จะจำเพาะกับโปรโมเตอร์ที่มีลำดับเบสต่างกัน Sigma factor ก็ไปจับกับ RNA polymerase แล้ว RNA polymerase ก็ถึงจะไปจับกับโปรโมเตอร์ ขั้นตอนต่อมา elongation ก็ไม่ได้มีอะไร มันก็ transcribe ของมันไปผลิต RNA ยาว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 ออกมาเรื่อยๆ ซึ่งไอ RNA polymerase ของโปรคาริโอตเนี่ยมันทำหน้าที่หลายอย่าง ก็คือ มันก็คลายเกลียวต่อเกลียวกับ DNA ด้วยตัวมันเอง แยกสาย DNA ด้วยตัวมันเอง ไม่ต้องใช้ตัวอื่นเข้ามาช่วย ซึ่งต่างจากในยูคาริโอตเนาะ ขั้นตอนสุดท้ายคือ termination ก็คือหยุดการ transcribe ทุกอย่างมันจะต้องหลุดออกมา มี 2 วิธีการ ที่เขาศึกษากันตอนนี้ วิธีการแรกคือวิธีการที่ต้องใช้ Rho protein ส่วนอีกวิธีการหนึ่งไม่ต้อง Rho protein นี้ทำยังไง สมมุติมันกำลังจะเข้าไป ใกล้ถึง termination site ละ มันจะมีลำดับหนึ่ง อยู่บน DNA เป็นลำดับเบสที่เรียกว่า Rho recognition site แล้ว RNA polymerase เนี่ยมันก็จะ transcribe ไอ้ลำดับนั้นมาด้วย ดังนั้นไอ้ mRNA ผมวาดนี้แล้วกัน นี่คือ DNA มี polymerase อยู่ ส่วนนี้คือ mRNA บน mRNA อ่ะมันก็จะมีลำดับนี้อยู่ด้วยไอ้ Rho recognition site หรือ RUT เนี่ย ไอ้ Rho protein มันก็จะจดจำลำดับนี้ มันก็เข้ามา เกาะ ซึ่งไอ้ Rho protein เนี่ยมันก็จะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ มันก็จะเคลื่อนที่บนสาย mRNA นี่แหละ แล้วพอมันใกล้ถึงตรง termination site นะ ไอตัว RNA polymerase เนี่ยมันจะสร้าง ผมวาดไงดี ฟาดอ่ะสรุปขยับมานี่ละ มันก็จะสร้างโครงสร้างที่เป็น hairpin loop คือมันเป็นลำดับเบสที่มันมาเกาะกันเองได้ ซึ่งหลังจากสร้าง hairpin loop นี้เสร็จแล้วอะ ไอตัว RNA polymerase มันก็จะเคลื่อนที่ช้าลง จนไอ Rho protein เนี่ยตามทัน แล้วพอมันตามทันปุ๊บทุกอย่างก็หลุดออก อันนี้คือ Rho protein dependent ส่วน Rho protein independent เนี่ยคือ มันไม่มี RUT แต่ว่า ไอ mRNA ที่มันสร้างอ่ะ มันจะมีลำดับบน DNA ที่เป็น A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  บน mRNA ก็จะเป็น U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  มันสร้าง U rich RNA ขึ้นมา ซึ่ง A กับ U เนี่ยพันธะมันอ่อน พอมันอ่อนปุ๊บมันก็จะหลุดออกมา ซึ่งไอ U rich region ตรงนี้ก็จะถูกตัดทิ้งในภายหลังด้วย อันนี้คือจบรายละเอียดของโปรคาริโอตละ ต่อมาในยูคาริโอตมีอะไรน่าสนใจบ้าง RNA polymerase ของยูคาริโอตเนี่ย มันไม่ได้ทำหน้าที่ทุกอย่างเหมือนในโปรคาริโอต มันจะมี transcription factor มาช่วยจับทำนู่นทำนี่หลายตัวเลย ซึ่งอาจารย์ไม่ได้คาดหวังให้คุณจำได้ขนาดนั้น มี mediator เป็นตัวที่มาช่วยให้ transcription factor มาจับเพื่อเพิ่มลดการ transcription อันนี้ก็ไม่ได้มีรายละเอียดที่ต้องเน้นมากขนาดนั้น RNA polymerase มีหลายชนิด ในโปรคาริโอตเนี่ยมันมีชนิดเดียว แต่ยูคาริโอตมีหลายชนิด ในคนก็เช่นอ่ะมี polymerase 1 สร้าง rRNA 2 สร้าง mRNA 3 สร้าง tRNA ซึ่งแต่ละชนิดมันก็จำเพาะกับโปรโมเตอร์ที่มันต่างกันอีก แล้วมันจะมีส่วนที่เรียกว่าเป็น regulatory element หรือว่า control element มันจะเป็นลำดับ DNA ที่จะให้ regulatory protein เนี่ยมาจับ มีอะไรบ้าง มันจะมีส่วนที่อยู่ใกล้กับโปรโมเตอร์ เราเรียกว่า proximal element กับบางทีมันอาจจะอยู่ไกลจากโปรโมเตอร์ก็ได้ เราก็จะเรียกว่า distal element ส่วนมากอะตัวที่จะมาจับที่ proximal element เนี่ย คือจะเป็น transcription factor มันอยู่ใกล้โปรโมเตอร์ ซึ่งไอโปรโมเตอร์ในเนี้ยในยูคาริโอตก็คือ TATA box TATA เพราะมันมีเบส T A T A T A ซ้ำกันเยอะ แล้วก็ regulatory protein ที่มันจะมีตัว activator กับ repressor มาจับเพื่อเพิ่มการ transcribe ลดการ transcribe เนี่ย มันจะมาจับที่ enhancer กับ silencer ไอ้พวกเนี้ยมันจะอยู่ไกลจากโปรโมเตอร์หน่อย ก็คือตามในรูปนี้เลย เนี่ย enhancer silencer อยู่ไกลจากโปรโมเตอร์อาจจะเป็นแสน base pair ได้เลย แล้วคุณก็จะเห็นว่าใน RNA polymerase 2 เนี่ย มันจะมีหางอยู่ หางนี้เราเรียกว่า CTD หรือว่า C terminal domain หางเนี้ยมันจะเป็นพื้นที่ที่เอาไว้ให้ควบคุม RNA polymerase 2 ก็คือ RNA polymerase 2 มันจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อมันถูก phosphorylate ที่ CTD เท่านั้น ต่อมาประเด็นที่ termination ก็มีสิ่งที่น่าสนใจอยู่ ก็คืออันเนี้ยมันจะไม่ได้สร้าง hairpin loop แต่มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า polyadenylation signal sequence คืองี้คุณ การสร้าง 3 prime poly A tail อ่ะ มันก็เกิดพร้อมๆกับตอน transcription นั่นแหละ มันจะมีเอนไซม์อยู่ 2 ตัว เนี่ย ไอ้2ตัวเนี้ย CTSF แล้วผมก็เขียนซ้ำตายแล้วผมเขียนผิด R ผมเขียนผิดหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน บอกแล้วนะครับ อันนี้สดผมไม่ตัดนะ อะไรผิดก็คือผิดจริง ซึ่งอาจารย์ไม่ได้คาดหวังให้คุณจำ2ตัวนี้ได้อยู่แล้ว มันเป็นตัวที่เกาะอยู่กับ CTD CTD สามารถเรียกเอนไซม์2ตัวนี้มาเกาะได้ ก็มีเอนไซม์2ตัวนี้มาเกาะ พอไอตัว polymerase เนี่ย มันเคลื่อนที่ผ่าน polyadenylation sequence เนี่ย ไอสองตัวนี้มันก็จะรู้หน้าที่ แล้วก็ไปตัดทิ้ง คือไอ RNA polymerase มันก็ยังสร้างต่อไปนะ แต่ว่าถ้ามันเจอไอ sequence นี้เมื่อไหร่เนี่ย ไอสองตัวนี้มันจะเข้ามา แล้วก็ตัดสาย mRNA ทิ้ง อันนี้ก็จะออกมาเป็นสาย mRNA ในขณะที่ polymerase มันก็ไปต่ออีกนิดนึง แล้วไอสาย mRNA เนี่ยก็จะมีสักตัวหนึ่งนี่แหละทำหน้าที่ในการกระตุ้นให้มีเอนไซม์อีกชนิดหนึ่งมาสร้าง poly A tail ตรงนี้ นี่คือวิธีการหลุด ส่วนไอที่ mRNA ที่เราอยากได้อะเมื่อกี้ผมพูดไปละ มันหลุดออกมา แล้วก็เราสร้าง poly A tail ให้มันเรียบร้อยละ แต่ไอ polymerase ที่มันยังไปต่อเรื่อยๆ แล้วก็มี RNA สายเล็กๆอยู่เนี่ย มันจะทำยังไงกับมันต่อ มันจะหลุดยังไง มี2โมเดลคุณ ที่เขาก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น และเขากำลังศึกษากันอยู่ และมันยังไม่แน่นอน อาจารย์ก็ไม่น่าเอามาออก มี allosteric model กับ torpedo model allosteric เนี่ยบอกว่ามันก็จะมี termination factor มาเกาะ แล้วก็จบ ส่วน torpedo model เนี่ยบอกว่ามันจะมี exonuclease มาย่อย RNA ส่วนที่กำลังสร้างอยู่ต่อ แล้วพอมันตามทันมันก็หลุด อันนี้ผมเอาคร่าวๆพอ เพราะว่ามันยังไม่ชัดเจนขนาดนั้น modification เติม 5 prime cap R 7 นี่ผมก็ลืมชื่อ 5 prime cap 7 methyl guanosine แล้วก็ poly A tail ที่ 3 prime ก็จะเพิ่มความเสถียรของ RNA ไอ้ DNA เนี่ยเสถียรไม่ต้องกลัวโดนย่อยหรอกแต่ RNA เนี่ยไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ ก็ต้องใส่เข้าไปเพื่อป้องกันการถูกทำลาย แล้วไอ้ 5 prime cap เนี่ยมันจะเป็นลำดับจดจำของไรโบโซม ตอนจะเข้ามา translate ด้วย อีกอย่างก็คือในยูคาริโอตเนี่ยจะไม่มี polycistronic RNA คือใน RNA อ่ะมันจะมีแค่หนึ่งยีนเท่านั้น ไม่เหมือนในโปรคาริโอตที่ใน RNA เนี่ยมันจะมีมากกว่า1ยีน ต่อมา เราได้ RNA มาเสร็จแล้ว ไม่จบ มันจะมีการดัดแปลง RNA หลังจาก transcription เสร็จแล้วด้วย โดยเฉพาะในยูคาริโอตมีอะไรบ้าง processing ก็คือบางทีมันอาจจะออกมาเป็น RNA สายยาวๆก่อน ซึ่งยังทำงานไม่ได้ ก็จะมีการตัดให้เป็น RNA สายสั้นๆ เพื่อที่มันจะไปทำงานได้ ซึ่งส่วนมากในกรณีเราจะพูดถึง RNA ที่มันฟังก์ชันในตัวของมันเอง Tailing ก็คือเติม poly A tail capping ก็คือเติม 5 prime cap splicing ก็คือเอาอินทรอนออก อันนี้จะเป็นตรง mRNA เนาะ mRNA ที่ได้ออกมาเนี่ย มันจะมีส่วนที่เรียกว่าอินทรอนอยู่ อินทรอนก็จะแทรกอยู่ตามยีนนั่นแหละ แล้วมันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า spliceosome มาตัดเอาส่วนอินทรอนออก แล้วก็เอ็กซอนเนี่ยมาต่อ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 กันเหมือนตัดต่อวิดีโอ แต่มันก็จะมีบางยีนที่มันสามารถ splice ได้ด้วยตัวของมันเอง ไม่ต้องอาศัย spliceosome ด้วยเหมือนกัน ข้อดีของการมีอินทรอนกับเอ็กซอนคืออะไร มันเพิ่มความหลากหลายของโปรตีนที่ผลิตได้ เพราะว่าไม่ใช่ว่าแต่ละเซลล์ที่จะเลือกอินทรอนกับเอ็กซอนเป็นส่วนเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่นในกรณีนี้ mRNA ที่สังเคราะห์ออกมาตอนแรกเหมือนกันเลยนะ แต่ว่าใน smooth muscle cell กับ striated muscle cell เนี่ย มันเลือกที่จะตัดอินทรอนกับเอ็กซอนคนละที่กัน ผลที่ได้ก็คือได้โปรตีนคนละชนิดกัน นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไม library ของโปรตีนมันถึงใหญ่กว่าของ mRNA ทั้งที่ ก็คือเราอาจจะเข้าใจว่า1ยีนเนี่ย มันโค้ดเป็นโปรตีนได้แค่หนึ่งแบบ แต่จริงๆไม่ใช่เพราะว่ามันก็มีการ intron exon splicing แล้วก็เพิ่มจำนวนชนิดของโปรตีนได้ มี RNA editing ด้วย ก็คือเปลี่ยน C เป็น U อันเนี้ยเราคุ้นๆแล้ว เราเคยเจอสิ่งนี้ตอนเราพูดถึงเรื่อง mutation แต่นี่ไม่ใช่ mutation มันตั้งใจทำแล้วมีกรณีหนึ่ง A เปลี่ยนเป็น hypoxanthine แต่ว่าผมพูดกรณีนี้ก็เข้าใจกันง่ายกว่าเนาะ คืออย่างนี้ เรามี pre mRNA จากนั้นมันจะมีบางเซลล์ที่ก็ไม่ได้ edit อะไร กับบางเซลล์ที่เซลล์มันจงใจเปลี่ยนจาก C ตัวเนี้ย ให้เปลี่ยนเป็น U จาก CAA พอเปลี่ยนเป็น UAA แล้ว คุณได้ stop codon คุณก็จะได้โปรตีนที่สายสั้นลง เมื่อเทียบกับสายที่ไม่ได้เปลี่ยนเป็น CAA เหมือนเดิม อันนี้ไม่ผิดปกตินะ เซลล์มันตั้งใจทำแล้วก็เป็นโปรตีนอีกชนิดหนึ่งที่ฟังก์ชันได้เหมือนกัน ต่อมามีอะไรอีก Gene silencing อันนี้จะไปโฟกัสที่ miRNA กับ siRNA ซึ่งกลไกการทำงานคล้ายกัน มันต่างแค่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆมาก ซึ่งตรงนี้อาจารย์ก็ไม่ได้ลงอยู่ละ เอาเป็นว่ามันเป็น RNA ที่สามารถไปจับกับ mRNA ได้ mRNA อันนี้พวก siRNA mRNA ก็จะมาจับเข้าคู่ พอจับเข้าคู่เสร็จปุ๊บ มันก็จะ ตัดทิ้ง ตัดสาย mRNA ทิ้ง ยีนก็จะไม่ถูกแสดงออก ซึ่งมันก็จะมีเอาเทคโนโลยีตรงนี้มาพัฒนาเพื่อผลิตยาสำหรับรักษามะเร็งได้ด้วย อันนี้กาหูดไม่มีอะไรละ อ่ะ จบบท 4